สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์เกาหลีของทาง Netflix มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Vincenzo วินเซนโซ ทนายมาเฟีย เป็นซีรีส์ในปี 2021 ตอนที่ 20 สำหรับเรื่องนะครับ วินเซนโซประคองร่างชายังที่ถูกยิง ฮันซอที่ยังไม่หมดสติ ช่วยแย่งปืนจากฮันซอก จนฮันซอกยิงทะลุตัวฮันซอไป ฮันซอกหันปืนมาที่วินเซนโซและลั่นไก แต่ลูกกระสุนหมดพอดี วินเซนโซวิ่งเข้าจะไปจับตัวฮันซอก แต่ฮันซอกหนีได้ทัน และขับรถออกไป วินเซนโซจึงกลับมาดูอาการชายัง ซึ่งพบว่าปลอดภัย แต่ฮันซอที่อยู่ในสภาพปางตายนั้น กล่าวขอบคุณวินเซนโซ และยื่นโทรศัพท์ให้ วินเซนโซจึงส่งชายังไปยังโรงพยาบาล ชายังจึงปลอดภัยในที่สุด วินเซนโซจึงโทรหาซังฮุก เพื่อบอกว่าถ้าซังฮุกทำให้ยองฮีออกจากคุกได้ภายใน 3 ชั่วโมง เขาจะไว้ชีวิต ซังฮุกจึงหาวิธีให้ยองฮีออกจากคุกได้ทันที ยองฮีงงมากว่าทำไมเธอออกจากคุกได้ไวขนาดนี้ ขณะที่ยองฮีออกจากคุกนั้น โจติดตามเธอไปตลอด เพื่อรายงานวินเซนโซว่ายองฮีไปไหนบ้าง ทางด้านวินเซนโซที่ขอให้กีซุกช่วยเปิดโทรศัพท์ของฮันซอให้หน่อย ซึ่งเขาพบว่าในโทรศัพท์นั้นมีเครื่องติดตามตัวของฮันซอกอยู่ วินเซนโซจึงขับรถไล่ตามฮันซอกไป ทางด้านซังฮุกขณะที่กำลังเดินเข้าไปในศาล เขาได้รับสายจากฮันซอก ฮันซอกบอกว่า ทำไมพูดไม่ให้เกียรติกันบ้างเลย ทันใดนั้นมีชายฉกรรจ์แทงไปที่คอซังฮุก ซังฮุกตายคาที่ ฮันซอกจึงรีบขับรถออกไป วินเซนโซที่ตามฮันซอกมาเรื่อยๆ จนมาเห็นซังฮุกตายตรงหน้า เขาไม่ได้รู้สึกอะไร ทันใดนั้น วินเซนโซได้รับแจ้งจากโจว่ายองฮีกลับมายังบ้านพัก ซึ่งก่อนหน้านั้น ยองฮีมายังสำนักงานทนายอูซัง เพื่อติดต่อกับฮันซอก ซึ่งฮันซอกมอบหมายให้เธอโอนเงินเข้าบัญชีต่างประเทศ เมื่อยองฮีทำงานเสร็จ เธอจึงรีบกลับที่พัก เมื่อยองฮีเข้าไปในที่พัก เธอพบวินเซนโซนั่งรออยู่แล้ว เธอจึงเรียกบอดี้การ์ด แต่เธอกลับพบว่าบอดี้การ์ดถูกโจจัดการทั้งหมด วินเซนโซจึงจับตัวยองฮีไป ซึ่งตอนนี้ ทางตำรวจได้ออกหมายจับฮันซอก ในข้อหาฆาตกรรมฮันซอ ส่วนวินเซนโซถูกตำรวจออกหมายจับเช่นกัน เมื่อยองฮีฟื้นขึ้นมา เธอพบว่าตัวเองอยู่บนเก้าอี้ แต่เมื่อเธอยืนขึ้น คิดจะหนี ปรากฏว่า นิ้วเท้าเธอถูกถอดเล็บทั้งหมด ทำให้ยืนไม่ได้ วินเซนโซปรากฏตัวขึ้น และบอกว่าถึงเวลาตายแล้ว เขาราดน้ำมันบนร่างยองฮี แล้วจุดไฟเผายองฮีทั้งเป็น ยองฮีตายในที่สุด วินเซนโซขับรถตามหาฮันซอกต่อไป จนกีซุกรายงานว่า เขาให้คนไปท่าเรือแล้ว เพราะฮันซอกกำลังจะหนีออกนอกประเทศ วินเซนโซจึงรีบไปยังท่าเรือ ฮันซอกที่ถึงท่าเรือแล้ว เตรียมขึ้นเรือ ทันใดนั้น พัก เจ้าของร้านซักรีดและร้านจำนำ สตันแมน ซึ่งเป็นผู้เช่าตึกคึมกา ขัดขวางไม่ให้ฮันซอกหนีไป ฮันซอกเห็นท่าไม่ดี จับเจ้าของร้านจำนำเป็นตัวประกันไว้ แล้วแทงไปที่อกเจ้าของร้านจำนำ ฮันซอกจึงรีบหนีไป ทันใดนั้น วินเซนโซยิงเข้าไปที่ขาฮันซอก เจ้าของร้านซักรีดซัดไปที่หน้าฮันซอก จนฮันซอกสลบไป วินเซนโซรีบมาดูอาการเจ้าของร้านจำนำที่ได้รับบาดเจ็บ แต่โชคดีที่พักปฐมพยาบาลเป็น จึงรักษาชีวิตได้สำเร็จ ขณะนั้นเอง ทั้งหมดได้ยินเสียงไซเรนตำรวจ วินเซนโซจึงนำตัวฮันซอกหนีไป เมื่อฮันซอกฟื้นขึ้นมา เขาพบว่าตัวเองถูกจับมัดไว้อย่างแน่นหนา ซึ่งเขาถูกมัดไว้บนเก้าอี้ที่มีกลไกบางอย่าง วินเซนโซเดินเข้ามาและบอกว่า เครื่องนี้คือเครื่องทรมานของมาเฟียรัสเซีย โดยจะมีสว่านเจาะเข้าไปในร่างกายทุกๆ 5 นาที จนเมื่อเจาะทะลุปอดแล้ว ก็จะตายในที่สุด ซึ่งวิธีนี้คือการฆ่าที่ทรมานอย่างมาก เมื่อวินเซนโซตั้งโปรแกรมไว้อัตโนมัติ เขาจึงออกไป ปล่อยให้ฮันซอกตายอย่างทรมาน จนฮันซอกตายในที่สุด หลังจากนั้นวินเซนโซมองไปที่มือถือ เพื่อตัดสินใจว่าจะโทรหาชายังดีไหม แต่เขาก็ไม่โทรหาชายัง วินเซนโซขับรถไปใกล้ๆสนามบิน ซึ่งกีซุกและโจรออยู่แล้ว กีซุกมอบพาสปอร์ตปลอมให้ และบอกให้รีบหนีไปต่างประเทศ เพราะถ้าเลย 30 นาที จะใช้พาสปอร์ตนี้ไม่ได้ วินเซนโซจึงกล่าวขอบคุณทั้งสอง และจะไปสนามบิน ทันใดนั้น เลขายูชันและชายังขับรถมาหา ชายังเดินออกจากรถด้วยสภาพอ่อนแรง วินเซนโซรีบไปหาชายัง และกล่าวอำลากันและกัน หลังเวลาผ่านไป คดีของยองจา เรื่องที่เธอถูกปรักปรำว่าฆ่านายจ้างตายไป ได้รับความยุติธรรม ด้วยหลักฐานของลูกชายนายจ้าง ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ทางด้านผู้เช่าตึกคึมกาทุกคน ต่างใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุข เวลาผ่านไป1 ปี ไม่มีใครสามารถตามหาตัววินเซนโซได้ จนมีวันหนึ่ง ชายังได้รับบัตรเชิญไปร่วมงานความสัมพันธ์ระหว่างเกาหลีและอิตาลี เธอจึงไปตามบัตรเชิญ ระหว่างที่เธอชมผลงานภายในงานนั้น มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาคุยด้วย ซึ่งชายคนนั้นคือวินเซนโซ ที่ตามมาพร้อมกับคณะทูตอิตาลี ชายังดีใจมากที่ได้พบวินเซนโซอีกครั้ง แต่วินเซนโซจำเป็นต้องกลับทันที เพราะเขามีเวลาเพียงเท่านี้ เขาจึงชวนชายังไปอยู่ด้วยกัน ในเกาะส่วนตัวที่เขาซื้อไว้ จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ทำตอนจบได้เฉยมากๆครับ ไม่ได้หวือหวาอะไร และฉากการตายของฮันซอทำได้เศร้ามากครับ ซึ่งกินใจมากๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ส่วนซีรีส์เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร รอติดตามชมนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ